ประวัติเพิ่นกะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าให้ฟังมากะ เพิ่นเคยมาล่าสัตว์
ก็พอ อันนะคำนะคำมึงอะน่ะ อันซ้ำมึงกิน อันคำมึงน่ะ เออ
มันหมาหาอยู่หากินก็ได้ เมียก็ให้มันได้นำเขา อย่าให้แต่มันอกหักหลายปู่ ลูกหลานก็ขอเด้อนี่เด้อ เศษสลอนี่
ตะแก้วเพิ่น ตะแก้วเพิ่น
นะ สวัสดีครับพี่น้อง หนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับผม มื้อนี้หนุ่มบ้านป่าก็เช้าๆ เนาะครับ มื้อนี้ก็พอดีไปยิงหนูมาขึ้นก็บ่หมานดอก อันนี้ได้ถังน้ำแข็งเตรียมของไว้ครับผม สิไปแก้บนเจ้าปู่ซั่นดอก ศาลเจ้าปู่เฮาพุ้นล่ะ เป็นหัวหมูกับพวกเครื่องเซ่นไหว้ล่ะครับ หลังจากที่หนุ่มบ้านป่าพาแม่ไปเฝ้าแม่อยู่โรงพยาบาลเนาะ ก็ได้บนบอกเพิ่นไว้ว่า เออ ให้รักสมรักษาเด้อว่า เพิ่นผ่าตัดก็ให้ปลอดภัยซั่นดอก กันทั้งเลี้ยงไก่ตีครับผม พี่แหละ เป็นไงพี่ ตัวไหนมันเด็ด
ตัวนี้ละ
เด็ดแนวใด
เฝ้าให้ก็เมีย เฝ้าให้ก็ผู้สาวเลยนี่
เฝ้าให้ก็ผู้สาว เออ เซียนไก่ครับผมนี่
เซียนไก่เด้
หลายตัวอยู่เด้พุ่น
เออ ต้มกินกันเนาะ
อันซุ่มหยังนี่ มีแต่เจ้ากับแท้ซุ่มนี่
เจ้าที่เด็ด
เจ้าที่เด็ด เจ้าแบบกันว่าซั่น ครับ มาเบิ่งทางนี้ก็มี ซิ่งก็อยู่หลังบ้านครับพี่น้อง สำหรับเซียนไก่ฝึก หลายซุ่มอยู่ครับ ไปหนุ่มบ้านป่าสิพาออกไปเท่านั้นแหละ บ้านมันสิสวยก่อนเนาะ ครับพี่น้อง ตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็ได้มาฮอดศาลเจ้าปู่เป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันอันนั้นดอกครับ ยังบ่ทันได้ไหว้ดอก เพราะว่าหนุ่มบ้านป่านั่นถ้าพ่อมาแต่กรีดยางเนาะครับเนาะ พ่อลาวบ่มาแต่กรีดยาง ถ้าลาวกรีดยางมาลาวก็สิผ่านทางมานี่แหละครับผม ทางมานี่แหละ มาถ่าเพิ่นอยู่นี่แหละครับผม นี่แหละครับ มาฮอดศาลเจ้าปู่แล้วครับผม คนก็ไปไฮ่ไปนาครับพี่น้อง ข้างหลังเฮา รถอีแตนกรีดยางหมู่นั่นละ ขุดมัน หนุ่มบ้านป่าสิพาไปเลาะเบิ่งครับ อันที่อยู่รูปหน้าปกหนุ่มบ้านป่าล่ะ ศาลเจ้าปู่เนาะ อันเป็นรูปปั้นเพิ่นอยู่ทางพุ้นครับผม นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นป้ายครับผม ป้าย นี่ละ ป้ายอิหยังเพิ่นนั่นแหละครับผม พวกอันนั้นแหละ เกี่ยวกับการก่อสร้างล่ะครับผม ในระหว่างที่ถ่าอีพ่อหนุ่มบ้านป่ามา หนุ่มบ้านป่าก็สิพามาเลาะเบิ่งบรรยากาศครับผม เป็นตามีหนูไว้กินหมากบกแถวละพี่น้องแถวนี้ นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับรูปปั้นเจ้าปู่เนาะ ที่อยู่หน้ารูปหน้าปกเพจหนุ่มบ้านป่าล่ะครับผม ชื่อเพิ่นว่าเป็นเจ้าปู่อัคฮาดครับผม เจ้าปู่อัคฮาดที่หนุ่มบ้านป่าเอาไว้ในหน้าเอิกเสื้อหนุ่มบ้านป่าล่ะครับผม ประวัติเพิ่นกะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าให้ฟังมากะ เพิ่นเคยมาล่าสัตว์ครับผม แต่คราวตะกี้เพิ่นเป็นพรานใหญ่ครับผม ล่าสัตว์ส่งให้เจ้าเมือง ส่งให้เจ้าเมืองอยู่ทางเหมราชครับผม แต่คราวอำเภอ จังหวัดอำนาจเจริญมันเป็นอัน ร่วมกันกับอำเภอ กับจังหวัดอุบลเนาะ แถวนี้ก็น่าสิเป็นกิ่งอำเภอเสนางบ่ กิ่งนี่แหละครับผม ยังเป็นกิ่งจังหวัดอิหยังนี่ละ ประมาณนี้ละ แต่ว่าประวัติเพิ่นก็เคยมาล่าสัตว์อยู่แถวนี้ครับ ล่าสัตว์พวกนอพวกงาส่งให้เจ้าเมืองทางเหมราชครับผม เพิ่นก็ได้มาเสียชีวิตอยู่นี่ครับผม ได้ยินว่าผู้เฒ่าผู้แก่เว้ามาเนาะ หนุ่มบ้านป่าก็เกิดบ่ทัน ได้ยินว่าเพิ่นมายิงแรดอยู่นี่ครับผม ยิงแรดแล้วยิงบ่ตายบ่ ขึ้นกกไม้บ่ทันก็เลยได้แรดเลียจั่งใดแหละครับผม ก็เลยได้เสียชีวิตอยู่นี่ เพิ่นก็มาเฮ็ดศาลให้อยู่นี่ครับผม มาเฮ็ดศาลแล้วก็เป็นรูปแรดรูปหยังนี่แหละ ประมาณนี้ครับ จากที่หนุ่มบ้านป่าได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะ ผมก็เกิดบ่ทัน อันนี้ก็เป็นศาลเก่าเพิ่นครับผม ศาลเก่าเขาเจ้าก็มาตั้งไว้ในครับ นี่ล่ะหนุ่มบ้านป่าก็เลยเอาไปเป็นรูปหน้าปกหนุ่มบ้านป่าซั่นดอก มันเป็นพรานใหญ่เนาะ เป็นเทพารักษ์ปกปักรักษาอยู่แถวดงบักอีแถวเขตนี้ครับผม ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ามานี่ยามไฟไหม้ไฟหยังนี่บ่ไหม้เด้อครับพี่น้องแถวนี้ คือยังมีคนมาดับไว้นี่ว่าซั่น ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ายามฟ้าฮ้องฝนตกนี่ฟ้าผ่าอยู่เปี้ยงๆ ผ่าแต่อยู่อ้อมๆข้างครับ ผ่าแต่อยู่ล้อมข้าง มาหลบอยู่ใต้นี่ก็บ่เป็นหยังว่าซั่น กกไม้กกหยังสิล้มทับเพิ่นศาลเพิ่นนี่ ก็คือจั่งมีคนยู้ออกนี่ครับผม คือจั่งกกไม้เนื่องๆเนาะ คือจั่งต้นหยังก่อนนั่น ต้นเปือยเนื่องๆซั่น คือจั่งมันสิล้มทับศาลเพิ่นนี่ก็คือจั่งมีคนมายู้ออกนี่ว่าซั่น ยามลมๆ อันนี้ก็เป็นคำบอกกล่าวเพิ่นเนาะครับ ก็สิแม่นบ่จักแหละ คันซั่นคนก็คือสิบ่นับถือเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผม บริเวณรอบๆก็ได้ ขึ้นไปทางบนก็จะเป็นภูครับผม เป็นภูวัดเนาะ ครับพี่น้อง ส่วนตัวนี้เป็นศาลครับผม ศาลที่เพิ่นอยู่ปัจจุบันเนาะ อันนี้ก็สิเป็นชื่อเพิ่นอิหยังนอนี่เนาะ เพิ่นมาเฮ็ดถวายบ่ครับผม ได้ยินข่าวว่า อันหนุ่มบ้านป่าได้ยินไทบ้านว่าเพิ่นมาเฮ็ดถวายก็ย้อนว่าเพิ่นไปบนอิหยังไว้นี่ล่ะครับผม บนรถเสียบ่ ให้ได้รถคืนบ่ เพิ่นไปทำงานอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ทางสหรัฐพุ้นล่ะครับผม ก็เลยมาบนไว้ครับผม มาบนเจ้าปู่นี่ล่ะ มันได้รถคืนก็เลยมาเฮ็ดศาลครับผม สงสัยที่เป็นศาลนี่ครับผม เนี่ย นี่แหละครับผม เพิ่นก็มาเฮ็ดถวายครับ เพิ่นไปบนว่าให้รถเสียให้ได้คืน มาบนกับเจ้าปู่ไว้ ได้คืนอีหลีก็เลยมาเฮ็ดศาลถวายครับผม คุณแม่อีหยังนี่ คุณแม่เตี้ย นี่แหละครับผม บริเวณรอบๆ ก็ได้ ไป หนุ่มบ้านป่าก็สิแต่งของทนแล้วครับพี่น้อง พอดีพ่อลาวก็มาแล้วเนาะ มาแต่กรีดยางแล้วครับ ครับผม ตัวนี้ก็เป็นพวกเครื่องเซ่นไหว้ครับ หัวหมูเนาะ มีแต่หัวบ่ อันนี้ก็เหล้าขาวครับผม ก็สิพวกธูปเทียนดอกไม้ขันห้านี่ตั๊ว
ก็พอ อันละคำละคำมึงอะน่ะ อันซ้ำมึงกิน อันคำมึงน่ะ เออ เออ พอ เอาไว้ตัวนี้ ตีนก็มาบาดนี้ ตีนนี่ เออ เอาเก่าคือกัน เอาคำมึงคือกัน เออ เอามา ใส่เอาแล้ว เอาแล้ว ใส่มันเอาแล้ว
คนละใส่เอา
เออ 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 ตับนี่ ตับมัน นี่ตับ นี่หาง นี่ม้าม อัน นี่ตั้งมานี่ ตั้งมานี่ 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 เออ โอ้ย นางคุณสีมาขอ วันนี้มาขอถวายหัวหมูให้มันตื่นมันเช้า บุญบานมาก็ว่าบุญบาน บานเรียบร้อยเบิดแล้วล่ะ คือความเว้าความจา มันส่วงมันเซา อยากกินหยังก็เอามาให้กินละ ปู่สันให้ฉันล่ะ หัวหมูก็เอามาให้แล้ว นางสมศรีดาวเรือง ปรุงไว้ก็บ่ปรุงให้แล้ว ฉัน มาสู่ทุกคนดับป่วย เทียนสิไต่บ่ได้เด้ มันสิมอดเนาะ อิหยังดอก ไต่อยู่พุ่นอยู่ ปู่เด้อปู่เอ้ย กินมาลูกน้ำหลานในบ้านมื้อนี้มาบุญมาบานแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว มากับหัวหมูเฮานี่ก็ให้แล้ว นางสมศรีดาวเรือง เพิ่นมาให้แล้ว ให้เราส่วงเราเซา ให้อยู่ดีมีแฮง คือเก่าเราหั่นล่ะ สาธุปู่ เอา
เอาปู่เอ้ย หนุ่มบ้านป่าก็มาบอกมากล่าวเด้อ ให้แม่ให้ส่วงให้เซาเด้อ หลังจากที่หนุ่มบ้านป่าบอกบนไว้นางสมศรีดาวเรืองล่ะ ให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซาเนาะ ยิงหนูก็ให้มันหมานๆ หาอยู่หากินก็ได้ เมียก็ให้มันได้นำเขา อย่าให้แต่มันอกหักหลายปู่ ให้มันได้ไวแน่ คันได้เมียน่ะบ่ หนุ่มบ้านป่าสิมาถวายอีก เอาจักหัวใหญ่ๆ โลดบาดนี้ หาอยู่หากินก็ให้โชคให้หมาน ยิงปืนก็แม่นๆ คือปู่เด้อ ปู่เอ้ย ให้ได้กินได้หยัง แม่ตอนสู่ลูกสู่เมียกิน ยูทูบอยู่หยังก็ได้ ให้คนฮักคนแพง เว้าความใดออกก็ได้ คนติดตามหลายๆ เอา ยาสูบกับกองทิพย์พุ้นเด้อปู่ มื้อนี้บ่ได้มีมามาโลมื้อนี้ เอา โชคๆ หมานๆ หาอยู่หากินก็ได้ เอาปู่ หีบคำใหญ่ๆ หีบคำใหญ่ๆ เด้อ แบบหอมเด้อนี่ กองทิพย์เด้อนี่ เอาปู่ มักทางใดก็เอาเลือกเอาเด้อ เอายาสูบก็ได้
ต่อไป
ลูกหลานก็มาเฮ็ดมากล่าวมาบอกมาหยังซ้ำที่เฮ็ดไว้
สูบไปน่ะ สูบไปเอ้ย สูบไป สูบไป
เอาปู่ บ่แม่นยาพันเด้อนี่ กองทิพย์เด้อนี่ ปู่เด้อ เด้อ
บอกเลย
โชคให้มัน รักสมรักษาลูกหลานจะได้มาหาอยู่หากิน เอา
เออ เนี่ย บ่จะไม่ เออ บ่ไม่
คือสิพอแล้วเนาะ อิ่มแล้วบ่ปู่ อันนี้หนุ่มบ้านป่าสิเอาเมือเด้อนี่ นี่
รับเศษสลอได้ปู่อีบาดนี่
นี่
ไป รับเศษสลอของปู่ได้บาดนี่
เบิ่ง อันนี้จักเป๊กอยู่บ่ เบิ่ง รับเศษสลอปู่ดูล่ะ แต่ละแก้ว
บ่มีแก้วเด้
บ่มีแก้วก็เอาโลด เอาปู่
มีแต่แก้วเพิ่นน่ะอยู่
ลูกหลานก็ขอเด้อนี่เด้อ เศษสลอนี่
มีแต่แก้วเพิ่น มีแต่แก้วเพิ่น
นะ เหล้าปู่คือแซ่บแท้บาด
บ่ได้เป๊กเท่านั้นบาดนี่
อันนี้ก็สิเอาเมือเด้อนี่ปู่ คือสิอิ่มแล้วนะเนาะ ลูกหลานขอเศษสลอได้บาด
เมือได้ปู่ ลูกหลาน
เมือแล้ว ขอเศษสลอ
ได้บาด กลับแล้วบาดนี่
ให้โชคให้หมานล่ะปู่เอ้ย ยังก็มาแก้บนมาบอกตามกล่าวไว้นั่นล่ะ แม่ก็ให้ส่วงให้เซา หาอยู่หากินก็ให้มันหมาน ยิงปลาก็ให้มันขึ้นใส่ตัวซ้ำบีแข้งหนูหมด
เริ่มได้ทำนะตัวนี้นะ นี่
ครับพี่น้อง ตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็ได้มาฮอดเฮือนแล้วครับผม ได้มาฮอดเฮือนกับน้อง พอดีจอดรถลงจากรถครับ อันเศษสลอพวกหัวหมูนั่นก็คือสิไปพุ้นล่ะ ครัวเฮียหนุ่มพุ้นล่ะพี่น้อง ว่าสิให้เพิ่นไปอบสู่กิน คือสิเมาอีกแล้วหนุ่มบ้านป่ามื้อนี้ก็ได้ <laughs> พอดีสิอบหัวหมูล่ะ กินข้าวเที่ยงครับผม ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงครับ ใส่กัน ไปครับพี่น้อง ตอนนี้หนุ่มบ้านป่ากันนี่แหละ อยู่เฮือนเจ้าของนี่แหละ จั่งว่ากันใหม่ครับ มื้อแลงสิไปจอบหนูคือเก่าล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ